สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้เปลี่ยนบรรยากาศนะคะ มาเที่ยวงานกาชาดที่จังหวัดปัตตานีนะคะ ตอนนี้ทางเข้างานนะคะ จะมี บริเวณแม่น้ำปัตตานีนะคะ ถ่ายให้ดูบรรยากาศนะคะ ไปฝั่งทางโน้นจะเป็นย้อนแสงนะคะ ก็ให้ทุกท่านชมนะคะ นี่คือแม่น้ำปัตตานี ก็จะมีเรือประมง จอดเทียบท่าเยอะแยะเลย เรือพวกนี้ก็จะเอาปลาเข้ามานะคะ มาที่ ท่าน้ำนะคะ ทางฝั่งโน้นที่เรือจอดก็จะเป็นตลาดสะพานปลานะคะ เช้าๆเขาจะมาซื้อปลากันนะคะ แล้วเรือก็จะมาเทียบท่าตรงนั้นนะคะ ยาวไปถึงโน่นเลยค่ะ อากาศร้อนๆตรงนี้ ลมเย็นสบายน่านั่ง ทางเข้าตอนวันนี้มาถึงเร็ว ก็เลยพาทุกคน มาเยี่ยมชมนะคะ วิวทิวทัศน์ริมแม่น้ำสวยงามนะคะ ใครชอบทะเลชอบแม่น้ำก็คือมาได้เลย ตรงนี้เขาจะมี ถึงตอนศาสตร์จีนนะคะ จะมีพิธี ทำพิธีไหว้เจ้าแม่ลิ้มโกเหนียวนะคะ แล้วก็จะมีพิธี ดำน้ำลุยไฟนะคะ ลุยน้ำลุยไฟนะคะ ก็เป็นพิธีสืบเนื่องมาจากสมัยก่อนเดี๋ยวไว้มีโอกาสถึงหน้างานแล้วก็จะพาทุกคนมาเยี่ยมชมนะคะ วันนี้เรามาเที่ยวงานกาชาดกันก่อนนะคะ เดี๋ยวเราเข้าไปดูข้างในงานกันดีกว่าค่ะ ตอนนี้ขอจบคลิปไว้ตรงนี้ก่อนนะคะ เพราะว่าทางเข้าก็จะเดินไกลพอสมควรนะคะ เดี๋ยวลองดู เดี๋ยวลองเดินไปอีกนิดก็ได้ค่ะ ช่วงนี้ก็ยังไม่มีคนมาเท่าไหร่นะคะ เพราะว่า ยังเป็นช่วงเย็นอยู่ ตอนนี้ก็เวลาประมาณ 4 โมง กว่าๆนะคะ ก็จะมีร้านค้า ทั่วๆไปตามในงานนะคะ <laughs> ก็จะมีร้านค้า มีคนแม่ค้ามาออกร้านนะคะ ขนมเบื้อง <laughs> ขนม ถังเขาเรียกถังแตก <laughs> ถ่ายลง YouTube นะคะ <laughs> ฝั่งซ้ายมือก็จะเป็นฝั่งของทานเล่นนะคะ ก็มีพวกชานมไข่มุก ต่างๆ สารพัด อันนี้ก็จะเป็นน้ำ ส่วนใหญ่งานที่นี่ก็จุดเด่นก็จะเป็นขนมเบื้อง นะคะ ขนมเบื้องแล้วก็จะมีไก่ย่าง จีรพันธ์ สมัยก่อนตอนดิฉันเด็กๆนะคะ ขนมเบื้องนี้จะเยอะสุด ขนมถังแตก แล้วก็มีแมลงด้วยนะคะ ไม่ใช่มีเฉพาะภาคอีสานนะคะ มีทุกที่
ความไม่สดชื่นเยอะเลย ปิดก็แบบพูด ไปเลย
ลูกชิ้น
เนื้อได้เนื้อแบบนี้เนื้อ เอาแยก เอาของสูง
ตอนนี้งานกำลังเพิ่งจะเริ่มนะคะ ส่วนใหญ่ตอนจะเป็นตอนเย็นจะคึกคักมากเลย นี่พาทุกคนมา เยี่ยมชมก่อนนะคะ อันนี้จะเป็น สาหร่ายพวงองุ่นอันไหนเอ่ย ทะเลดอง อันนี้จะเป็นอาหารญี่ปุ่นซูชิ เยอะเลย อันนี้กำลังเตรียมตั้งร้าน ยำ เกาลัดก็มานะคะ
อะไรไหมครับ
ขอถ่ายรูปก่อน แล้วก็มีปลาหวาน แล้วก็มีขนมขบเคี้ยว ขนมอบแห้งต่างๆนะคะ เยอะเลย โรตีสายไหม <laughs> โอ้อันนี้น่ากินมาก กระเพาะปลา โอ้โห น่องไก่ แล้วก็มียำ โดนัทค่ะ โดนัท
กล่องใส่ได้เลยค่ะชิ้นละ10 บาทเลยค่ะ
อันนี้ก็จะเป็นพวกขนม ขบเคี้ยวของเด็กๆ เนี่ยค่ะ โอ้ยมีผลไม้แห้งผลไม้อบแห้งนะคะ มีหลายอย่างเลย อินทผลัม กีวี แล้วก็ลูกเกดพุทราเชอร์รี่ ลูกท้อ เยอะเลยค่ะ กะละแม อันนี้คือ ลูกชิ้นปลาเยาวราช อร่อย วันนี้อยากกินไส้กรอกอีสานนะคะ ไส้กรอกวุ้นเส้นไม่รู้จะมีหรือเปล่า ตัวนี้ก็จะเป็นพวก เครื่องประดับ ด้านหน้าก็จะมีอีกนะคะ ฝั่งนี้ก็จะเป็น พวก ของเครื่องใช้เสื้อผ้ารองเท้าอะไรเงี้ยค่ะ ราคาโรงงาน เดี๋ยวเราเดินหาไส้กรอกอีสานกัน มาเจอ ข้าวเกรียบว่าวนะคะ แผ่นใหญ่ๆ กะละแม ชาไข่ไก่ป๊อป แล้วขนมเบื้องเยอะมาก ถ่ายรูป เยอะเลย มาถึงเกาลัด ตรงนี้ก็จะเป็นไอศกรีม แล้วก็น้ำส้ม มะพร้าวน้ำหอม ม่วง ไม่เห็นมีไส้กรอกอีสานเลย เฉาก๊วย กะละแม เดี๋ยวจบกันที่คลิปนี้ก่อนนะคะ ตรงนี้ก่อนนะคะ ขอให้ทุกคนโชคดีมีความสุขสุขภาพแข็งแรง ร่ำรวยร่ำรวยค่ะ จบกันที่กะละแมนะคะ ของดีเมืองใต้นะคะ ขอให้ทุกคนโชคดีค่ะ อย่าลืมกดติดตามกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ
ไม่ใช่อันนี้ ไม่ใช่อันนี้ไม่ใช่ทุเรียนกวน